สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่พี่ขาพี่พี่คนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่พี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่ มาจ้ะองค์แรกเล่มแรกค่ะพี่ อ่าเป็นมีดของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ ความยาวของด้ามมีดนะ รวมปอกรวมด้ามนะจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดนิ้วนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เจ็ดนิ้วจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าพี่จ๋าตรงปลายนั้นจะมีตะกรุดจุดสามดอกจ้ะพี่ ตรงปลายจะมีตะกรุดจุดสามดอกจ้ะพี่จ๋านะคะ แล้วก็ตรงด้ามนะ จะมีรอยจานแบบนี้จ้ะพี่นะคะ เป็นเชือกถักก่อๆนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะ เล่มนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ นะคะพี่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามภาพไปนะคะ พี่ภาพไม่ชัดนะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะจ๊ะพี่ พี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ตามภาพเลยนะคะ พี่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่นะคะ พี่มีรอยจานนะคะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋านะคะ ตามสภาพนะคะ พี่ตามสภาพนะ รายการนี้ค่ะพี่ขาดอกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสร้อยจ้ะพี่นะคะ มีห่วงให้สามารถใส่พระได้หนึ่งองค์นะคะพี่นะคะ ถามว่ายาวไหมยาวนะคะ พี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะค่ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะ อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะจ๊ะพี่นะคะ ส่วนตัวเองนะคะ พี่แม่ค้าเหมามาได้สภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับสร้อยเส้นนี้นะคะ พี่นะคะ ขาวๆสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ แปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ พี่จ๋าเป็นพระพุทธจ้ะพี่นะคะ เบามากจ้ะพี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นอะไรบุเงินบุบเงินนะคะ พี่หนูก็ไม่ค่อยมีความรู้นะจ๊ะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ขุนแผนจ้ะพี่จ๋าขุนแผนจ้ะขุนแผนขี่ไก่นะ รายการนี้จับขอบกรอบๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นตามภาพเลยนะคะ พี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นขุนแผนขี่ไก่นะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะ พี่ว่าเขาเรียกว่าเนื้ออะไรนะ แต่ส่วนตัวได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้า ส่วนรายการนี้จะเป็นพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่องค์เล็กนะ องค์เล็กนะคะ พี่ค่ะความยาวนะคะ พี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะคะ พี่ นิ้วครึ่งส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณสองนิ้วจ้ะพี่จ๋านะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะ เพราะว่าเป็นเนื้อว่านนะคะ พี่อาจจะมีตำหนิบ้างนะคะ พี่เพราะว่าเป็นของเก่าของเก็บสะสมนะ เหมามาก็ได้ตามอย่างที่คุณลูกค้าเห็นจ้ะพี่นะคะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้า ส่วนรายการนี้จ้ะพี่อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบนะคะพี่รู้แต่ว่ามีแผ่นทองแปะอยู่ตรงนี้นะคะพี่หนึ่งแผ่นนะนะคะ ไม่ทราบจริงจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ้ะพี่ดูความเก่าจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ รายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระบูชานะแต่ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆอย่างที่คุณลูกค้าเห็นจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่นะคะสำหรับองค์นี้จ้ะพี่อาส่วนสูงนะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ประมาณนะส่วนสูงนะจะอยู่ที่ประมาณหกนะคะพี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณสองนะคะพี่ขาฐานนะคะพี่ตรงฐานนะตรงฐานสองส่วนสูงหกจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทนะพร้อมโอนทางร้านบริการจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ พี่จ๋าเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทภาพไม่ชัดพี่อะไรนะพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยจ้ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อสวัยจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ปลายทางห้าสิบบาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้าส่วนรายการนี้จ้ะพี่จะเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่ทิมนะตามภาพนะคะพี่รายการนี้หนูขอไปที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าตรงฝานะคะพี่อาจจะมีรอยแตกนะนะคะพี่อาจจะเป็นรอยซ่อมมาแล้วนะอาจจะเป็นรอยซ่อมมาแล้วนะคะพี่แจ้งให้พี่ทราบก่อนนะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะด้านในก็จะมีขุนแผนอยู่หนึ่งองค์จ้ะพี่ตะกรุดแล้วก็จะพร้อมเนี่ยแผ่นทองหนึ่งแผ่นนะ ตามภาพจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยขุนแผนก้อนนะ ขุนแผนก้อนจ้ะพี่จ๋าอ่าก้อนเดียวนะจะมีพระอยู่ติดสามองค์จ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่สำหรับขุนแผนก้อนหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยๆจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะเป็นเหรียญปู่ทิมนะเจริญพรนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะคะพี่นะคะรายการนี้นะคะพี่พร้อมถุงซิปนะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะพี่ขาว่าเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้จ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากขุนแผนปู่ทิมเจริญพรบนจ้ะ พี่จ๋าได้มาสองตัวจ้ะพี่นี่คือตัวที่หนึ่งนะ เป็นพระชายไอ้พระง่างตาแดงนะอันนี้คือตัวที่หนึ่งจ้ะพี่ภาพด้านล่างก็ดูกันเอาเองนะจ๊ะพี่นะคะ อันนี้คือตัวที่หนึ่งเจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะด้านหลังมียันจ้ะพี่นะคะ ด้านหลังมียันนะคะพี่ตัวที่หนึ่งนะเจ็ดร้อยบาทจ้ะตัวที่สองเช่นกันจ้ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะคะพี่นะคะด้านหลังก็จะเป็นยันอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋ารายการที่สองนะเจ็ดร้อยบาทเท่ากันจ้ะพี่พี่จ๋ากิ่งกรมหลวงชุมพรจ้ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทปลายทางนะห้าสิบบาทนะใต้ฐานต่อโค้ดนะนะคะมีเลขไว้นะคะพี่แต่ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะคะมองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะ อะไรเนี่ยเนี่ย น่าจะเลขนี้นะคะพี่นะคะ เนื้อสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่เริ่มกรอบพลาสติกนะกันน้ำนะคะพี่ รับประกันน้ำไม่เข้านะคะพี่นะคะรายการนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าปิดตายันยุ่งจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะพระอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่ตามสภาพนะอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะจ๊ะพี่นะคะ ตามภาพเลยค่ะพี่ห้าร้อยเอ่อขอโทษจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเต่าจ้ะพี่เต่าที่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับเต่ารายการนี้นะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะมีรูปหลวงพ่อเงินนั่งอยู่นะด้วยความที่เก่านะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่แต่ว่าเป็นของหลวงพ่อเงินนะนะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะแหวนจ้ะพี่แหวนเชือกถักค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ แหวนเชือกถักนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทับจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ออกค้ำๆหน่อยนะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้าเดี๋ยวมาดูองค์เล็กๆกันต่อจ้ะพี่จ๋าหนูซูมกล้องแป๊บนะ แม่ค้าขอซูมกล้องแป๊บหนึ่ง อ่าองค์เล็กๆจ้ะพี่องค์นี้นะ เป็นสมเด็จจ้ะพี่มาในกรอบนะมาในรูปแบบของกรอบค่ะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าสมเด็จอะไรนะคะพี่นะคะ อันนี้ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ พร้อมกรอบจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ พร้อมกรอบนะคะพี่สีทองนะคะพี่เพชรเม็ดโตๆองค์สมองค์พระสวยๆจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้เช่นกันจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบอย่างนี้จ้ะพี่นะคะได้มาคู่กันเลยนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าสำหรับอ่าสำหรับสมเด็จ อี พี นี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าพ่อทวดจ้ะพี่พ่อทวดนะนะคะ หลังหนังสือจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะพี่หลังหนังสือนะหกร้อยบาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่วัดโกสิตารามนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะเลื่อมกันน้ำนะคะพี่นะคะจังหวัดชัยนาทนะคะพี่รายการนี้หกร้อยบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋าขอไปที่เก้าร้อยบาทจ้ะพี่จับขอบเงินนะ จับขอบเงินนะจ๊ะพี่นะคะได้มาแบบนี้นะองค์นี้เปิดแบ่งปันนะคะพี่เก้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญอาจารย์ฟั่นจ้ะพี่นะคะ มองยากนิดนึงนะคะพี่ด้วยความที่ว่าพลาสติกนะอาจจะมีรอยนะคะพี่หมุนหมุนมองมองนะคะพี่ค่ะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะแล้วภาพไม่ชัดนะจ๊ะพี่พี่ add ไลน์นะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะพี่จ๋ารายการนี้หกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันจะเป็นขุนแผนปูทิมจ้ะพี่นะคะ ตรงนี้จะมีเศษผ้าจีวรอยู่หนึ่งอันนะคะพี่นะคะตามสภาพนะด้านหลังก็เป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่หนู อันนี้หนูสันนิษฐานไม่ถูกเลยค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะ รายการนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่สำหรับขุนแผนปู่ทิมองค์นี้จ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่องค์นี้นะคะพี่จ๋าอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่ด้านหลังเป็นยันนะแม่แม่ค้าไม่มั่นใจว่าของหลวงพ่ออะไรนะรายการนี้หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่จ๋าปิดตาเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆนะไม่ทราบที่นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันจะเป็นพระร่วงรางปืนจ้ะพี่จ๋าเนื้อเป็นกระไหลทองอย่างนี้จ้ะพี่นะคะเนื้อจะเป็นสีทองอย่างนี้นะคะพี่เขาเรียกว่าพระร่วงรางปืนนะรายการนี้จ้ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระร่วงรางปืนจ้า โอเคนะพี่แป๊บนึงนะ ส่วนรายการนี้จ้ะพี่หลวงพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะ เป็นพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะอันนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ รายการนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เดี๋ยวหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่วัดกำแพงนะห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่สวยๆเลยนะรายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นระฆังหลังคอหรือเปล่านะคะพี่ถ้าหนูพูดผิดยังไงต้องกราบขออภัยนะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ ด้านหลังจะมีรอยจานนะรายการนี้ค่ะพี่ขาเปิดแบ่งปันนะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขจ้ะพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะท้าวเวสจ้ะพี่ท้าวเวสนะ ท้าวเวสนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆนะคะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะเป็นพิมพ์สองหน้านะลงรักนะจ๊ะพี่ไม่ทราบหลวงพ่ออะไรสร้างนะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะปิดตาเช่นกันจ้ะพี่ไม่ทราบที่นะเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะปิดตานี้นะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะจ๊ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆจ้ะพี่ห้าร้อยหกร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งจ้ะ เนื้อเมกะพัดจ้ะพี่นะคะ มีรอยจานนะคะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะลงทองด้านหน้าหน่อยนะคะพี่หกร้อยบาทจ้าส่วนองค์นี้อุปคุปจ้ะพี่อุปคุปนะอุปคุปอันนี้แม่ค้าไม่ทราบเนื้อนะคะพี่นะคะพี่ดูความเก่าขององค์พระนะคะพี่และพี่ดูเนื้อนะเก่ามากจ้ะพี่จ๋านะคะรายการนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพระยอดธงจับขอบจ้ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธยอดธงนะจับขอบนะคะพี่มีห่วงนะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อโบราณจีนไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะใต้ฐานต่อโค้ดภาษาจีนนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อาจะเป็นนางพญานะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่เนื้ออย่างนี้เลยนะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะนะคะพี่เพราะว่าส่วนตัวเองก็ได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะพี่สมเด็จปกโพจ้ะพี่จ๋า ห้าร้อยบาทเช่นกันจ้ะด้านหลังเขาเขียนว่าสามเก้านะอันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเลขอะไรนะหนูก็อ่านตามที่เขาเขียนนะเนี่ยค่ะสามเก้านะเป็นยันตุ๊กตานะคะพี่นะคะด้านหลังนะ ด้านหน้าก็จะเป็นสมเด็จปกโพจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้าเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้จะเป็นวัดทางใต้หรือเปล่านี่แม่ค้าก็ไม่มั่นใจนะจ๊ะพี่นะคะ หลวงพ่อท่านเขียวหกร้อยบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อจันทร์จ้ะพี่วัดบางมอนจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ขารายการนี้ห้าร้อยบาทจ้ะพี่พี่จ๋าเหรียญกรมหลวงชุมพรจ้ะพี่นะคะ เรื่องพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะงบน้ำอ้อยจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจ้ะนะคะ สวยไหมจ้ะพี่สวยงามเนาะตามภาพนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้า เหรียญหลวงพ่อพิบูลคณารักษ์จ้ะพี่นะคะห่วงเชื่อมเช่นกันนะสองสี่แปดหนึ่งนะจ๊ะพี่ตามภาพนะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่ออีจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สภาพเก่าๆสวยๆนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่สำหรับแร่บางไผ่องค์นี้นะนะคะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะสมเด็จหยกจ้ะพี่แผ่นทองหลุดนะแผ่นทองหลุดนะปกติจะมีแผ่นทองนะเจ็ดร้อยบาทพอจ้ะพี่นะคะ เป็นสมเด็จหยกนะคะพี่ตามภาพนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่นะคะวัดเขาบันไดอิฐนะหกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นเหรียญพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจากคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ อี พี นี้หนูไม่แค่นี้นะคะพี่สนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดนะพี่ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะฝากพี่กดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีจ้า